เอ้ย ชายก็ว่าชายก็หลงน่ะ เอ้ยเข้าป่านี้ทีไรหลงทุกทีเลย แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าเข้าป่าแล้วหลงป่าให้เดินไปตามลำธารแบบให้หาเสียงน้ำน่ะ ถ้าเดินตามลำธารเดินตามน้ำตกเราจะเจอทางออก งั้นชายก็ว่าชายก็ต้องรีบหาเสียงน้ำแล้วแหละว่าเสียงน้ำอยู่ตรงไหน เชิบ ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ชายก็โอ้ นั่นไงมีน้ำอยู่ข้างหน้าจริงๆด้วยเฮ้ยถ้ามีน้ำอยู่ข้างหน้าแบบนี้อีกนิดนึงชายก็จะเจอทางออกแล้วนะสิ เดินไปตามลำธารน้ำทางซ้ายหรือทางขวา เอ๊ะทางซ้ายดูเหมือนจะลงเหวถ้านะถ้าชายก็มองไม่ผิด งั้นชายก็ขอเดินขึ้นไปข้างหน้าละกัน จะเลาะตามริมน้ำนี้ไป มีน้ำก็คือปลอดภัยหายห่วงเพราะเราจะมีน้ำกินด้วยไม่อดตายเอาเชิบ โอ้จะว่าไปชายก็ชอบ ป่าตรงนี้มากเลยนะ มันรู้สึกสดชื่นนะอุ้ยติด โอเค เลาะเลาะริมน้ำไปนี่จึ๊บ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 โอ้ ทุกคนแล้วช่วงวันหยุดสงกรานต์ที่แบบหยุดยาวๆนะ ทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างน่ะ คอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยนะ มาเล่าให้ชายเกิลฟัง ชึบนี่ก็ เดินมาจนถึง ต้นน้ำตกแล้ว แล้วชายเกิล เอายังไงต่อ กลับไป ที่แคมป์ได้ยังไง หลงทางหาทางออกไม่เจอนะ โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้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 นี่นี่ที่ดูดีๆ ตรงนี้มีป้ายนี่ ป้าย A กับป้าย B แต่จำไม่ได้แหว่า แคมป์เราอยู่ป้ายไหนอ่ะ มีใครจำได้บ้างไหม งั้นชายเกิลขอเลือก A หรือ B A หรือ B A หรือ B ทุกคนช่วยกันโหวตให้ชายเกิลหน่อยชายก็จะได้ไปตามนั้น เอาไป A หรือไป B จากคอมเมนต์ที่ชายเกิลเห็นมาตอนนี้ ทุกคนกดมาหรือยัง ถ้ายังชายเกิลไปก่อนก็ได้ แต่อย่าลืมบอกมันนะ เผื่อจะได้รู้ว่าชายเกิลเลือกทางถูกหรือทางผิด เอ้า ถ้าดูดีๆ ตรงป้าย A เหมือนจะมีข้อความอยู่นะ บอกว่าอะไรนะ ข้อความจางๆเลือนๆหายๆ อ๋อ นี่มันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ Nature Trail น่ะ แล้วป้าย B ล่ะ ชึบมองไม่ค่อยเห็น เอาป้าย B ก็ Nature Trail โอเค ไปทางไหนก็ได้เหมือนกันแหละ ใช่ก็ว่า งั้นก็เริ่มเลยไป A ก่อน เขาบอกให้ไปทางนี้ โอเค ตามป้ายเป๊ะๆ เมื่อเราเดินมาถึงลำน้ำแล้วไม่มีอะไรก็เดินไปตามป้ายต่อ A ป้าย A นี่ A ยังอยู่นี่ ชึบ A ไปทางไหนต่อนะ โอ้ ไปหายไป ไปหายไปแล้ว โอ้ เอหลงทางอีกรอบใช่ก็ว่า เดินตามป้ายใช้ก็ ไม่เป็นผลและใช้ก็ขอนั่งรออยู่ริมลำธารนี้ดีกว่าเผื่อจะมีคนมาช่วย ตั้งหลักปักฐานอยู่ตรงนี้มาเลยละกัน อาจจะว่าไปมาตั้งแคมป์ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนั้นเนี่ยรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย
เออ
เอ๊ะ
เออเออหลงป่า
โอ้
เออเออ
ได้ยินเหมือนมีคนหลงป่าอีก
เออหลงป่า
โอ้ เฮ้ย
เออ เออ
อ้าว
เออสดนะ
เออบันนี่บันนี่บันนี่เธอมานี่เธอมานี่เธอมานี่
โอ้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 ใจใจเกิลโอ้โอ้โอ้ใจที่สุดก็เจอชายเกิลตัวสีส้ม
ที่ฉันต้องทำชุดสีส้มนี้ก็เพื่อที่ว่า
เพื่ออะไร
เข้าป่านะเป็นการพลางตัว
อ๋อเป็นการพรางตัวโอ้มีกองไฟอุ่นๆให้ผิงด้วยย่างนิดนึง เออ
ผิงแบบนี้ฉันว่า
สบายตัวจัง
เฮ้ยตูติดไฟนะ โอ้มาถึงปุ๊บแสดงว่าบันนี่เธอน่าจะเพลียหนักมาก
เออตื่นแล้ว
โอ้ก็เฉยก็เพิ่งรู้ว่ากระต่ายนอนไวหลับไวหลับง่ายตื่นง่าย
อืม งั้นเดี๋ยวบันนี่ขออนุญาตไปอาบน้ำแป๊บนึงนะจะได้สดชื่นเดินมาทั้งวันแล้วเหนื่อยเหนื่อย
แอบดูได้ไหม
ไม่ได้
เจ้ย
ฟึบฟึบ
โอ
ฟึบ้
โอ้อยากจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวเลยมีม่านน้ำ
โอ้นี่ในถ้ำนี่มีอะไรด้วยแฮะ โอ้มีอะไรด้วยไหมอ้าวว้าวว้าวว้าวไม่รู้มีตัวอะไรดุกดิกด้วยในถ้ำเชคเกิลเชคเกิลเชคเกิล
โอ้ มันก็คงเป็นปกติอยู่แล้วนะที่จะมีตัวอะไรเพราะว่า
อืม
ตรงนั้นมันเป็นที่ของสัตว์นะ เราน่ะ
มันนี่ก็เป็นสัตว์
เข้าไป เออจริงด้วยแฮะลืมไปเลยว่าเธอก็เป็นสัตว์เธอเป็นกระต่ายโอเค มันก็ปกติอยู่แล้วนะที่ป่าจะมีสัตว์
มันไม่ปกตินะ
มันไม่ปกติตรงไหนยังไง เอ๊ะจะ
นั่นนั่นมันโผล่หัวออกมาดูแล้วน่ะ
โอ้ เธอเห็นมันชัดๆหรือเปล่าตอนที่เธอเข้าไปอาบน้ำในนั้น
นั่นไง
เออ เอ้ย
มันกระโดดมาแล้วน่ะเออเออขอโทษนะเต็นท์นี้ยังว่างใช่ไหมวันนี้ขอเข้าไปในเต็นท์แล้วกัน
เออ โอ้โอ้เข้าเลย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 เข้าเข้าเข้าก่อน
เออ
เออ
เออ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เออ โอ้แต่เราอยู่ในนี้แล้วก็คงแบบว่าไม่มีใครเห็นโอ้
โอ้โอ้โอ้มันพยายามจะมาหาเราน่ะแจ็คเกิล
โอ้ เออแต่ฉันว่ามันคงไม่เห็นเราหรอก
เออโอ้ ยตายตายตายเธอโดนกระแทกอย่างรุนแรงเลยเต็นท์เธอเอาไม่อยู่เหรอเนี่ย
โอ้โอ้ เฮ้ย
เห็นหน้ามันชัดเจนเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้นั่นนะสิเธออยู่ใกล้กับปากมันมากเลยกลิ่นเป็นยังไงบ้าง
กลิ่นหอมสดชื่นสงสัยไม่ใช้เดสตอร์
เออเธอเอาเดตตอลล้างปากเหรอ
ล้างปากให้มันนี่แหละ ฉันก็เธอเห็นหน้ามันได้อย่างชัดๆแล้วเมื่อกี้บันนี่เห็นอย่างนี้เลยตอนไปอาบน้ำน่ะ
ว้าวตอนนี้ฉันยังเห็นแบบเป็นระยะอยู่นิดๆแต่ฉันดูแล้วเธอน่าจะแบบชัดกว่าฉันแบบซูมซูมซูม
ชายเกิล
ว่ายังไง
ทำไมเราถึงไม่ไปที่เต็นท์น่ะ
เฮ้ยก็เพราะว่าที่เต็นท์น่ะมัน
มันอะไร
มัน เห็นไหมเธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่า
ก็มีแต่เต็นท์สีเขียวๆนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ มันเนียนขนาดนั้นเลยเหรอ
แปลกมากเลยทำไมชายเกิลถึงไม่ไปนะ ก็แค่เต็นท์เองนะ
บัน นี่
ในเต็นท์ก็ไม่มีอะไรเลยนะ
เออบนเต็นท์น่ะ
บนเต็นท์เหรอก็เป็นหลังคาเต็นท์
โอ้ ตายเถอะ
แปลกมาก
เอเนียนขนาดนี้จริงๆเหรอ
แปลกมาก
เห็นเขาบอกว่ากิ้งก่ามันจะชอบพลางตัวพวกสัตว์เลื้อยคลานมันจะพรางตัวเก่งแต่ สายตาฉันก็ว่าวันนี้น่าจะต้องตัดกล้องใหม่
โอ้
เออ
เป็นสีเหลืองเหมือนเสื้อบันนี่เลย เห็นแล้วชายเกิล
เออเห็นแล้วนะ
ฉันเห็นเมื่อที่เธอเห็นแล้ว
โอเค
รู้แล้วว่าทำไมเธอไม่ไปนะ
มันมามันตามมาตามมาตามมาโอ้โอ้
โอ้มันลงน้ำ
สาม
เอ้าหายไปอีกแล้ว งง
บันนี่เธอต้องการแว่นหรือคอนแทคเลนส์ไหม
เออ มีแว่นก็ดีนะ
เออถึงมันจะพรางตัวก็เถอะจะทำสีให้เหมือนธรรมชาติก็เถอะแต่ว่า
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ใกล้เรามากเลย วิ่งกลับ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 โอ้ตาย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 
โอ้ยโอ้ยมันจะมาใช้หลักการเดียวกับฉันไม่ได้
ว้าวว้าวว้าว
ฉันเข้าป่าฉันก็ใส่ชุดสีส้มแบบนี้เพื่อที่จะพรางตัวมันก็ทำเนียนพรางตัวเหมือนฉันเป๊ะ
ชายเกิลฉันว่ามันไม่ดุร้ายนะดูสิ
โอ้ เอ๊ะจะว่าไปมันก็ดูเป็นน่ารักอยู่เหมือนกันนะ เอ้ย
โอ้มันเป็นสีชมพูเหมือนบันนี่เลยนะ
เอ้ยฉันว่าเอาเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอก็ได้นะ
โอ้จริงด้วย
เห็นใช้เกิลน่ะเห็นแบบคนดังๆเขาชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆถ้าเธอเอาไปเลี้ยงเธอก็เหมือนเป็นคนดังนะ
พากลับบ้านละกัน ใช่ใช่ใช่ เอ๊ แต่เราจะเอากลับไปเลี้ยงได้ยังไงในเมื่อเราหลงทางน่ะ
เอ๊ะ นั่นน่ะสิแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่จะเอากลับไปไม่ได้ด้วยก็คือ
ฮะ
มันเป็นสัตว์ป่าน่ะ
อะไร โอ้ชายเกิลมันบอกว่ามันจะนำทางกลับบ้านให้
โอ้เธอเข้าใจภาษามันเหรอ
โอ้จริงด้วยชายเกิลวิ่งตามมันเลย
เอาไปสิไปสิเธอ โอ้โอ้
ทันไหมน่ะวิ่งตามทันไหม
ตาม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 วู้ ว่าไปไหนแล้วกระโดด้
โอ ชายเกิลรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เอาไปเลย
ไปไหนละชายเกิลไปไหนแล้วเนี่ย
เอาตามมันมาอยู่นะเร็ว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 วันนี้เธอกระโดดไวๆหน่อย
มันกระโดดไปไหนแล้วอ๋อนู่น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 
ตาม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 โอ้จะไปไหนเนี่ยเอ๊ะว่าแต่ทางกลับบ้านทำไมมันต้องเข้าป่าอีกรอบงงจังโอ้ไปก็ไปถ้ามันนี่บอกว่ามันพากลับบ้านก็ดีโอ้ดีดีนะที่มันพรางตัวเป็นสีชมพูเออชมพูยังไงที่แบบว่า ไม่ได้กลมกลืนกับป่าเลย
โอ้นั่นนั่นมันอยู่นั้นชายเกิลมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันบอกว่าข้างหน้าคือทางออก
โอ้ใช่ใช่ โอ้มันนี่เธอนี่เจ๋งแฮะ
เป็นไงนะเป็นสัตว์ป่าเราก็คุยได้ขอบคุณมากเลยนะเจ้ากระต่ายสีไม่ใช่เจ้ากิ้งก่าสีชมพู
<laughs>
<laughs> ข้างหน้าข้างหน้าชายเกิลทางออก
เฮ้ย ข้างหน้าทางออก เออ บันนี่
ฉันได้ยินมันหัวเราะคิกคักคิกคักกันด้วยนะ
ขอแคะหูหน่อยได้ไหม
เออ
เออ เออ
หนีสิชายเกิลรออะไรล่ะเฮ้ย
เอ้ ย
แล้วทำไมกระเด็นมาทางเดียวกันด้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ที่แท้มันหลอกล่อให้มันมา บ้านของมัน
จริงด้วยบันนี่เออฉันว่า
ไม่ใช่มันจะพาไปบ้านเรานะไปบ้านมัน
ฉันน่าจะต้องแคะหูอีกนิดนะหรือไม่ก็ไปเรียนภาษาสัตว์มาใหม่
นี่แน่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 
<laughs> สื่อสารเข้าใจผิดไปเยอะเลย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่